พาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำออกปลายทางด้วยกันนะครับ ระยะดันมาวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อสูบน้ำแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ วันนี้พวกเราทีมงานร้านสมหวังรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งได้รับความไว้วางใจจากไฮโซฟาร์มครับอำเภอชุมพวงนครราชสีมาไว้วางใจร้านสมหวังครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
ขอบคุณพี่นายครับ